เขาไม่อยู่เหรอว่าอาตี๋อะ
มานี่ดิมึงมานี่ดิมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ มึงใช่
อะไรครับ
สัตว์มีเรื่องแล้ว
ฮะ
เหี้ยนี่
แล้วใครมายืนตรงบันไดผมอ่ะอาตี๋หรือเปล่า
กูเองนี่แหละ
แล้วยืนทำไมอะครับ ผมทำอะไรให้อาตี๋อ่ะ
ฮะ
ผมทำอะไรให้อาตี๋อ่ะ
ไง
โอ้พัดมันก็ถือกันทั้งบนเดสโซนมันถือทุกคนน่ะ
อะไรทั้งเหี้ยอะไร
อ่ะแต่อาตี๋โดนแทงโดนอะไรแทงอ่ะแทงยังไงอาตี๋โดนแทงยังไงครับ ผมพูดมาเลย
ทั้งเหี้ยอะไร
ผมว่าผมแทง
มาหลายครั้งแล้ว
เอ้าผมแทงอ่ะผมรู้ว่าผมแทงใครท่าไหนไปบ้าง
เออมาลีหามึงอะ
หลายครั้งแล้ว
มึงเป็นโรคเหี้ยอะไรข้างบนนะ
เออ
มึงฟาร์มดีๆไม่ได้ใช่ไหมมึงต้องไล่แทงคนอื่นใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นคนไล่แทง
ฮะ
เอา
ไอ้มาดีก็พูดถูก
ผมแทงแค่บางคน
จริง
มึงไปดักทางเขาเกิดอ่ะกูโดน
ไม่ใช่ไอ้ทางเกิดไม่ใช่
สาระเลย
ผมอะฟาร์มของผมเว้ยแล้วถ้าผมเจอใครที่มันแบบว่ากวนส้นตีนอะผมจะแทง
กูต้องตีคือเหี้ยอะไร
ก็คือควักอาวุธที่แบบว่าไล่ทำแบบว่าจะล่อแหลมไงพวกที่แบบจะเดินใส่อ่ะ ไม่ใช่
ทำไม
อาติถืออาวุธอะไรอ่ะ
พัดไงกูถือกูไปครับมาเหมือนกันพวกไม่ไหวแล้วเหลืออดแล้วไอ้เหี้ยถือพัดเนี่ย
โอ้โห
โอ้แล้ว
คนที่ถือพัด
ถือพัด อะไร
ก็พูดถูกเหมือนกัน
ว่าเหี้ยมึงรู้ว่ามึงจะแทงใครท่าไหนอะไรยังไง
ใช่ก็คือผมแทงไปหลายคนอยู่ไงครับ
จริงไอ้มาดีแต่ว่าไอ้มาดีไม่ทำ
แต่ว่า ก็มันทำมันวิ่งมาล็อกจะต่อยผมอ่ะผมก็ต้องแทงมันไป
จริงไอ้มาดีต้อง
คือผมกำลังนั่งเก็บกล่องอ่ะมันมายืนล็อกแบบว่าถ้าล็อกลอยรออะ
คือแบบโดนนะ
ผมก็ลุกขึ้นมาผมก็แทงมันตายแล้วมันก็หัวร้อนเอง
โอ้โหใช้คำว่ามันเลยเหรอ
มันเอออะไอตัวนั้นน่ะ แล้วมันก็มีคนอื่นอีกมาไล่แบบว่าจะแทงใส่ผมผมก็ต้องทำ
มึงด่าพี่เหรอ
ไม่ใช่อาติขึ้นมาต่อยผมเหรอนั่นอาติเหรอ อาติบอกอาติเป็นตัวปีนบันไดไม่ใช่เหรอครับ
มีใครขึ้นอีกจันทร์อังคารมีใครขึ้นอีก
ไอพิงค์ไง
กูเห็นมึงทำโค้ดนี่ไง
โค้ดลับ
พอดีเลย
ทำไมอะ
ทำอะไรกันฮะ
โค้ดลับอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะนี่ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ถือพัดแล้วก็นั่ง5 ทีอะผมอ่ะ
5 ที
ไม่ได้แต่มันมีเคล็ดลับ
จะรู้ได้ไหม
ก็ผมโทรหาอาติอาติไม่รับผมอ่ะ
ก็ไม่ได้ฆ่าใครเลย
อาติไม่รับสายผมอะครับ ผมก็เลยไม่รู้โค้ดของอาติอ่ะ
ถ้าพี่ตีรับก็คือมันไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้แน่นอน
เออใช่ป่ะ
ยาวอ่ะเชี่ยวอยู่ข้างบนไอ้โง่
ผมโทรไปสายนึงอ่ะ
พี่ตีพูดถูกพี่ตีอยู่ข้างบนเขารับไม่ได้อ่ะเยี่ยนี่ผิดแล้วเยี่ยมาดีเนี่ย
เนี่ย
ไม่นัดพวกพี่ตีเนี่ย
ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะ
จริงพี่พิงก็พูดถูกเพราะผิดเพราะมาดีแล้วคราวนี้เรื่องนี้ผิดเพราะมาดีแล้ว
รู้ไหมกูโดนอะไร ไอ้เขาจำเคนสีฟ้าที่มีกล่องเหล็กอยู่ข้างบนไหม
เหี้ยที่เดียวกันเลย
ฮะ
เคสไหนอ๋อไอ้ฝั่งนั้นนะผมไม่ได้ฆ่าใครเดี๋ยวนั้น
ครูพิงอ่ะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ผมฆ่าแค่ตรงไอ้ตรงตึกลุงที่มีกล่องสามกล่อง
มึงฟัง กูไปตรงเคนฟ้า เคนที่มันต้องปีนหลายๆบันไดหน่อยอ่ะเพื่อจะไปเอากล่องสองข้างบนนั้นอ่ะ เออ ขึ้นไปปุ๊บ อ่ะโอเค เจอมันอยู่ข้างล่าง อ่ะโอเค กูว่าฟาร์มเพื่อขายกล่องเสร็จปุ๊บ กูกำลังจะลง
มันจัด
ขึ้นมาดัก ถือพัด ฟันอยู่นั่นแหละฟันอยู่นะฟันจนโดนอะแล้วกูก็โดนอนิเมะตาย
โอ้อันนั้นไม่ใช่ผมละอันนั้นไม่ใช่ผมละที่ฟันจะโดนนะไม่ใช่ผมละ
พิงนะ
อ๋อไอตัวพัดที่มันดักตรงบันไดป่ะที่มันดักคนปีนบันไดป่ะอันนั้นน่ะไม่ใช่ผมกับพี่พิงค์เพราะว่าพี่พิงค์อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วพี่พิงค์นั่งย่อ
นี่ถือได้บอกนี่ไงว่าจะขึ้นหรือจะทำอะไรอะให้ปรึกษานิดนึง
จริง
ก่อนจะทำอะไรอะ
ก็ผมโทรหาตีแล้วตีไม่รับอ่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีปรึกษากันเลย
แต่นั่นไม่ใช่ผมจริงๆกับพี่พิงค์อ่ะ
มันตัดกันเองอ่ะ
ไอ้นั่น
ที่มึงสามเราสามคนจะไปจัดการไอ้นั่นด้วย เราก็ไม่ได้จัดการเราก็จัดกันเองเฉยเอ้ยมึงคราฟได้ของได้ถูกจริงๆมึงคราฟพัดไอ้เหี้ยพัดก็กูโดนพัดฆ่ากูจะให้แค้นใครอ่ะแค้นมีดมั้งไอ้เหี้ย
ก็เมื่อเช้าคนมันใช้คาตานะเยอะผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้พัดกันเนี่ย
นั่นมันเมื่อเช้านี่ พอเลยนะมึงอ่ะพอเลยนะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
มึงจะขึ้นใหม่เนี่ยนี่โค้ดมาใหม่ ฟัง มึงอยากรู้ว่าไหนพวกเราเลยคนอื่นก๊อปไม่ได้ด้วย ไม่ต้องถืออาวุธ มึงกด F8 แล้วพิมพ์ DENCE 15 แล้วถ้า cancel กด Shift H
เรียบร้อยเจอกัน
มันก็รู้อยู่ดี มันก็ทำบ้างแถวนั้นน่ะ
มันทำบ้านได้ไงมันไม่รู้ท่านี้
ใช่ใช่
มันก็หาวิธีเต้น
มันก็รู้กันแค่เราตรงเนี้ย
เออ
มันไม่รู้ว่าท่านี้เป็นท่า15หรอ
มันจะรู้ได้ไง เออ มันไม่รู้ท่านี้คือท่า15
ไอ้ท่านี้มันโหลมากเลยนะ
ฆ่าเลย โหลมก็เปลี่ยนดิไอ้เหี้ยท่ามีเป็นร้อย
อันนี้ก็เปลี่ยนท่าที่มันไม่โหลสิครับ
8เนี่ย
เจเต้นตามนี่ทำไงวะเนี่ยช็อกไปแล้ว
เนี่ย
ก็เต้นตามก็พวกเราไง
เออ
แต่ถ้าเต้นตามแล้วพวกเราแล้วมาแทงเราอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ละ
ก๊อปแค่ก๊อปไว้68อ่ะแค่เนี้ย
ไม่ มันจะเต้นตามได้ไง ก็มีแต่พวกเราที่รู้ตรงเนี้ย
สักแป๊บขาด
ไอ้เหี้ยรู้ว่าไม่ว่าแปลกแล้ว
เอาผมขึ้นไปเลยได้ไหมครับ
ขึ้นแล้วมึงทำงี้นะไอ้ตัวเล็ก และถ้าจะคราฟคาตานะใช้ไป ไม่ต้องใช้พัดเพราะพี่จะฆ่าไอ้พัด ถ้ากูเจอคนถือพัดกูจะฆ่าอย่างเดียว
งั้นผมเลยฆ่าไปพัดนะงั้นอ่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ไหมครับ
เฮ้ยผมฆ่าให้ผมเป็นของจริง
ฟังเลย
เดี๋ยวรอบนี้ไหมครับคาตานะ
ไม่ มันจะพัดอย่างเดียวไอ้ที่นี่พัดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว มันจะมีคนเล่นพัดตั้งแต่แต่ไรแล้ว มันจะพัดอย่างเดียวพัดล้วนๆแต่มันจะต่อยก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นพัดให้มัน damage ตอนต่อยมันแบบเป็นแทงจำไว้ step มันจะเล่นแบบนี้
เตะไปมาดีเลยพี่
เคยเจอเหมือนกัน
step อะไรวะ
ปาดแป้แต่เช้า
step อะไร
step มาดี
มันเก็บพัดแล้วมันควักเอาใหม่
ไอ้เหี้ยกูไม่ต่อยสัตว์โง่ไอ้เหี้ย
มาดีเลย
มีพัดแต่ไม่ใช้พัดใครจะไปต่อยต่อยได้ไหมโดนวิชาแทงก็ตายแล้ว
แต่ไม่ใช่พวกเราใช่ไหมที่ไปดักเกิดเขาอะ
โอ้ไม่ใช่แน่นอนดักเกิดใครจะไปดัก
บอกไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
ดักเกิดมันไม่ได้อะไรผมเอาแต่จุดแต่ว่าโอ้โห
อะไรอ่ะดู
อดละ
ทัน
ยังไม่ทันได้ใช้เลย
ทันตา
แล้วทันตาเห็น
เหี้ย
เนี่ยแหละคนขายข่าวคนขายข่าว
เอางี้
ที่ไปนัด
เอางี้ โอเคไม่เป็นไรพูดอยู่แล้ว รู้แล้วว่าดักไว้อยู่แล้วอ่ะโอเค สิ่งที่ต้องทำข้างบนนั้นหนึ่งคือคาบค้อน หามา20เสล็กไปคาบค้อน
อ้าวค้อนมันกากนะครับ
สัญลักษณ์ไม่เรา
อ๋อเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เฉย
โอเคไหมเป็นใช้สัญลักษณ์เฉยๆแค่ถือรู้เรื่อง
ๆแล้วก็คือต้องคราฟสองอาวุธไม่ใช้
ใช่ต้องคาบสองอาวุธไว้ใช้
ถ้าเจอหน้ากันก็ถือควานถือค้อนออกมาก่อนไง
ถือ ถือ ถือไม่ถือค้อนไม่พอ ถือค้อน หมุน หมุนซ้ายสามรอบ ต้องหมุนเว้ยมึงอย่าลุกนั่ง
ลุกนั่งบางทีคนไม่รู้ไงครับว่าแบบใช้กี่จังหวะไงเพราะว่าบางทีผมไปเจอผมลุกนั่ง5 ทีมันก็ชอบแบบว่า2 ทีใส่3 ทีใส่เงี้ยคือไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าคนมันนึกว่าแบบเราลุกนั่งแบบว่า friendly I'm friendly อะไรเงี้ย
ข้างบนมันสไลด์ได้ไหมอะ
ได้
สไลด์ก็ถือค้อนแล้วก็สไลด์ไปสิ
ไม่ได้อะพี่ถ้าถือค้อนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งอะถือค้อนปุ๊บอ่ะลุกนั่งก็ได้ แล้วมึงจะนับยังไงถ้าบางคนมัน bug อะ
ไม่ bug นะครับ5 ทีอะผมทำกับพี่พิงตั้งแต่เช้าแล้วอะ
มึงอยู่ข้างบนมึงยัง bug เลย
bug อะไรอะ
ตอนที่พี่ไปดักมึงอะไม่ให้มึงลงมา มึงพยายามทำอะไรสักอย่างหมุนวนๆแต่พี่
ไม่
ยืน
ผมทำผมอันไหนอันที่ผมหมุนนะผมหมุนเล่นผมหาอะไรเล่นไปเรื่อยอะบนนั้นอะแล้วมันติดอันนั้นนะว่าตีมันติดไอ้บันไดมันติดตรงที่บันไดอะถ้าตีไปทำอย่างนั้นทำไมอะราคาบันไดสมันทำไมอะมันลงไม่ได้นะ
มึงอะแหละเชี่ยนี่แต่ทุกคนที่ถือพัดอะมั่นใจว่ามึงอะพัดแน่
แล้วไอ้ตัวข้างล่างพี่อาติไม่เห็นไอ้ข้างล่างที่ถือพัดนะอาติไม่เอามันนะ
ก็รู้ไงว่าอ่ะถ้ามึงโดดกูเอาแมงต่อไอ้ที่ถือพัดอะกูเอาต่อกูขึ้นไปกูมีอีก9ใบ
นี่ก็จะล่อตีกัน
เออกูจะเอาแน่ไอ้เชี่ยถือพัดแบบ
เมื่อกี้ส่งซิกเรียกพี่พิงค์มาช่วยแล้วอะถ้าพี่พิงค์มีปืนได้ยิงแล้ว
บนนั้นมาดีแน่นอน แต่ตัวบันไดรู้ใคร
นี่ไงนี่อ่ะคือผลยาวเหลี่ยมของเราที่มีอยู่แล้วมาหักกันเอง มันเสียของว่าเปล่าเขาเสียของเลยรู้สึกปะ
ใช่ผมขาดแค่สปริงผมก็จะได้แล้วติมา
โอ้โห
ขัดหักผม
กูขาดสปริงนั่นกี่รอบกี่รอบกูก็เสียเพราะเนี่ยไง พี่ถึงได้แบบโอเค ถ้ามึงเล่นพัดใช่ไหมกูเจอมึงกูเจอใครก็แล้วแต่ยาเลย
ฮะ
9ใบเนี้ยกูจะฆ่ามึงแล้วกูจะเอาอีก4 ล้านในบัญชีกูเนี่ยซื้อแต่บัตรพวกนี้แล้วกูจะไปฆ่ามึงให้มึงเล่น เนี่ยอารมณ์อย่างนี้เลยนะเว้ยจริงๆว่าโดนอ่ะ3 วันแล้วพิง เมื่อวานก่อน
ไอ้เหี้ยปั่น
ตี 2:30อ่ะไม่ให้กูออกอ่ะ
ตลก
ว่าเช้าก็แบบว่าเนื้อหอมชิบหายเลยพอได้กล่อง
จะเอาบัตรบอกนะพี่มีอยู่ประมาณ6 7 8 ใบอะ
เพราะว่าตอมเต็มๆเลยอะ
ทำไว้ให้แล้ว
นั่นแหละไอ้เหี้ยแค่แบบไปยืนอ่ะ
ไอตอนแรกแบบชิวเลยไม่มีใครมาตอม
โคตรปั่น เอ อผมว่าชอบเลยอาตี๋หัวร้อน
เหมือนแม่งรู้อ่ะไอ้เหี้ยเหมือนรู้อ่ะว่ากูมีอ่ะไอ้เหี้ยว่าแค่ไปยืนในวงหลอกๆเลยแม่งวิ่งตามแบบตามแบบหาแบบหากูคนเดียวแต่ทั้งที่ข้างบนมีแค่2 คนอ่ะ แล้วอ้วก็ปล่อยเลยตัวเองตี 2:30อ้วปล่อยตายเลย อ้กูบอกว่าอ้วใส่สุดจริงๆอ้วไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยมันเจออ่ะเจอแบบ อยากให้เข้าใจว่าถ้า
ไอ้เหี้ยก็ปั่นอะ
คนถือพัดขนาดนั้น เพราะว่าเจอคนถือพัดล้วนเลย ไม่เจออาวุธอื่นเลย ว่าด่าเสียคนอ่ะ
แก๊งถือพัด
ไอ้เหี้ยว่าด่าเสียคนว่าทำอะไรไม่ได้อ่ะ ว่าด่าอย่างเดียวอ่ะ แล้วมันจะขึ้นได้อีกวะ
คือได้แล้วเขาเปิดแล้วเนี่ย
ได้เปิดแล้ว
อาตี๋เอาไงครับจะถือค้อนแล้วทำไงต่อ
ถือค้อนแล้วลุกนั่ง7 ที เอ้ยไม่เอา เออ7 ทีดีกว่า1 2 3 4 5 6 7
แต่ห้ามลุกนั่งพร้อมกันนะเพราะว่า เรานับของตัวเองแล้วก็งงไม่ทันนับของฝั่งตรงข้ามต้องรอคนแรก นั่งใส่ก่อนแล้วอีกคนนึงค่อยนั่งต่อ
บอกแล้วมันลำบากไอ้มาดีไอ้เหี้ย
ก็เอาไงก็ได้ครับ
พอมั้ง
ผมว่าหมุนดีกว่ามั้ง
เออ
ก็หมุนคนมันทำตามมันรู้ไงมันนับได้อะ
อ่ะเอางี้ อ่ะหมุนแค่รอบเดียว แล้วลุกนั่งอีก3 รอบ โอเคไหม ต้องทำโค้ดถือค้อน1หมุน1แล้วก็ลุกนั่ง3โอเคไหม3โค้ดนี้ มีแค่เราเท่านั้นที่รู้ จดไว้เลย
เขาอ่อนอะ ปั่นจัด
เน็ตกูเป็นไรเนี่ย ได้ยินบ้าง
ไปละขึ้นเนื้อ
เออ ตามนี้ไปเลยเต็มที่ ตามไป
<laughs> อย่างเงี้ย
มีอีกคนขึ้นอ่ะพี่
โอ้เยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ ก็ปั่นอะ
ตอนนี้ผีตีตูดโคตรบ่อยเลย
ไอ้ผีมันนี่มากเลยนะพี่ผีมันรีบ
ไอ้ตรงไอ้มาดีที่ดักไว้อะกูพิกยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ตอ่ะ
มันรู้ เออผมมีรูปด้วย
เป็นล้านอ่ะ คือ
ก็คือ
ลงมาว่ารอดอ่ะ
ก็คือผมคิดไว้แล้วว่าผมกระโดดลงไปผมไม่ตายแน่ๆแต่โดนผีกระทืบตาย แล้วก็แม่งก็เป็นจริง
กูได้ของมึงหมดอ่ะ
ใช่เหรอหรือไม่โดนผีกระทืบเหรอ
ไม่โดน
อาตี
ของมันอยู่
อ๋อไล่ชนให้มันตกหมดอะนะ
ไม่ใช่โอ้โหตกหมดมึงดูนี่นะขนาดนั้นมึงว่าตกหมดไหมให้ตัวเล็ก
หาจริงอาตี๋หัวร้อน
แชทไหมเนี่ย ก่อนขึ้นเนี่ย ก็คือขึ้นอยู่ปกติอยู่แล้วเหรอมาดีกับกูพิงอ่ะ
ใช่ครับ แต่ตอนกลางคืนผมไม่ขึ้นไงเพราะว่าอันนี้ลุงเพิ่งมาสั่งผมเลยขึ้น
เช้าได้มาสองกล่อง เอาแบบ
ใครมันทุบอะไรวะปกปักปกปัก แล้วเราจะส่งซิกไงวะเนี่ยเพื่อนเราแม่งยังไม่ทันขึ้นมาครับขวานเลย ขึ้นมาครับขอนเลย